อ่าสวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Power Plant วันนี้พบกัน อี พี สองนะครับ จาก อี พี แรกที่ผมรับปากว่า จะทำการปลูกและแนะนำวิธีการแยกหน่อของเงินไหลมาด่างขาวนะครับ วันนี้ต้องขอโทษเพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์มาอย่างด่วน เรื่อง การแยกหน่อกล้วยด่างฟลอริดานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลยจะมาแนะนำเลยการขุดแยกหน่อและการชำราก กล้วยด่างฟลอริดา ไปดูกันเลยครับ เรา พร้อมที่จะขุดแยกหน่อเจ้าฟลอริดาแล้วนะครับ นี่นะฮะฟลอริดาเราอุปกรณ์หนึ่งมือ สอง มีดเอาไว้ตอนเฉือนชึด สาม ปูนแดงยาสามัญประจำบ้านนะครับใครที่รักต้นไม้ต้องมีปูนแดงนะครับ ปะเราไปขุดกันเลยมันจะมืดแล้วฝนมาด้วย คุยนะครับแต่คุยคุยคุยก็ต้องอ่าในในใน ในขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆนะครับเราต้องหาก่อนเพราะกลัวโดนลาก โดนลากแม่นะครับล้อมๆนี่อันนี้มีมีหน่อน้องที่สามอันนี้หน่อสองหน่อสองอยู่นู้นนะครับ นี่ลากต้องระวังเห็นไหมครับ คุยไปคุย คุยคุย เจ้าฟลอริดานี่เป็น กล้วยที่กำลังนิยมมากนะครับ สาวๆจะชอบเพราะลายเขาสวย นะฮะ ทีนี้เรา จำเป็นจะต้องพอดี คอมเมนต์มามีมีคอมเมนต์มานะครับ ก็เลยต้อง ทำให้เพื่อนๆดูการแนะนำนะครับว่าว่ามันมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ใจเย็นนะครับต้องใจเย็นนี่เจอลากนะครับ นี่ลากนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มมานะครับ นี่นะครับนี่ลากลากแม่ เฮ้ยลากแม่ลืมลากโน้น เดี๋ยวนะครับ ค่อยๆแซะแพะไปเรื่อยๆ แซะไปเรื่อยๆนี่อะไร นี่อะไรเนาะ ลากหรือเง่าเฮ้ยเง่าใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวนะ เหมือนตาใหม่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้ำน้ำนั่นน่ะ โอ้โหนี่ลากลากแม่เขาแม่เขาหากินถึงบนพื้นเลย นี่นะครับนี่ลาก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 เห็นไหมเห็นไหมตากล้องดูเดี๋ยวเราต้องใช้น้ำล้างหน่อย น้ำล้างดูหน่อย น้ำล้างดูนิดนึงอันนี้ข้อดีของการปลูกในใน เข่งนะครับการข้อดีของการปลูกในเข่งก็คือเราสามารถทำงานได้ง่าย แล้วก็เวลาลาดินเขาเนี่ยเข่งมันจะมี ช่องระบาย อากาศมันทำให้อากาศ เข้าไปในดินได้ปลูกแล้วต้นไม้เนี่ยอ่ามันก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ สมบูรณ์อะรากเดินดีนี่หน่อเล็กนะครับหน่อเล็กหน่อที่สามอ่าถอยหลังนิดนึงตากล้องนี้หน่อสองระวังตากล้องโดนหน่อผมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรากโอ้รากลึกมากค่อยๆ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 เดี๋ยวรากก็จะช้ำพยายามไว้เพราะเขามีรากของอันนี้อยู่เป็นรากหลักด้วยโอ้ยลึกมากลึกมาก โอ้ลงไปลึกมากเลยราก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับปึ๊บช้อนไปใต้นี้ ช้อนไปใต้นี้ ช้อนไปใต้นี้ นะครับนะครับ นี่ครับ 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 เอาลื้อไป ลื้อไปนะครับ นี่ดูดูดูเราจะดู ล้าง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 ข้างล่างเราได้แล้วเรา ขอล้างข้างบนหน่อยล้างบนเฮ้ยโอ้ตายแล้วมันมาติดอันนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ใช้มือลูบๆนะครับผมไม่ได้ล้วงหรืออะไรนะแค่ลูบๆให้มันเลื่อมเฉยๆอันนี้รากแม่นี่รากแม่เก็บไว้ก่อนยกไว้นิดนึง รากแม่ก็เยอะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรอน้ำลงนิดนึงเดี๋ยวเรามองไม่เห็น มาครับรอบสุดท้ายนี่ดีนะดีนะนี่ ต้นที่สามเรา ถ้าเราปล่อยถ้าเราไม่ไม่เอานี้ออกเลยเสร็จ เราจะทำงานยากกว่านี้เพราะถ้าต้นนี้โต นะครับ โชคดีเป็นของเราอ้าวเดี๋ยวล้างข้างท้ายล้างข้างท้ายล้างข้างท้าย ล้างข้างท้ายเราจะได้ นั่นง่ายตัดง่าย นี่มีรากใต้ก็มี โอเคนะครับเพื่อนๆเจ้าฟลอริดาน้อย น่าจะโอเคแล้วครับ น่าจะโอเคแล้วครับ เอาละมีดนะครับเตรียมตัวค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ครับดูรากดูเง่าให้ดีนะครับ กดมีดจึ๊บ จึ๊บ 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 ชึบ ชึบ ฟึบ เดี๋ยวนะเพื่อน เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ โอ้โหเงามันแน่นอนจริง ฟึบหลุดแล้วเดี๋ยวดูรากหน่อย รากไปอยู่ไหนโอ้โหรากดีรากดี รากลงล่างดึงเลยครับเพื่อนไม่ต้องกลัวนี่ครับ นี่ครับดูครับดูครับดูครับ นี่ครับดูครับนี่ครับดูครับ ดูครับใครยัง อยากได้ติดต่อมาได้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับ นี่ครับต้องฟลอริดาน้อยสวยๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับอ๋อเดี๋ยวครับ ลืมไปลืมไปอย่าลืมปูนปูน โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆเราต้องรักษาแม่เขาไว้ครับทาปูนแดงเอาทา ทาเข้าไป กันเชื้อรานะครับเพื่อนๆครับต้องทานะครับ ต้นไม้ราคาแพงนะครับเราต้องดูแลเขาหน่อยครับไหนเหนื่อยเขาให้ เขาดูแลเราเหมือนกันโดยการให้ลูกให้หน่อ นี่ครับหน่อสามเป็นไงสวยนะสวยนะสวยนะ ทาไปทาไปเดี๋ยวผมลืม อ้าวเดี๋ยวทาต้นนี้ต้นนึง นะลูก นี่นะครับลูกก็ทานะครับ ครับ ลูกก็ต้องทานะครับ นี่ทาแผลเข้า ปูนนี่คือกันเชื้อรานะเข้าไปทำให้รากเขาเน่าได้ พอเราทาแล้วนะครับทาปูนเสร็จเราจะทิ้งไว้สักสิบห้านาทีให้มันแห้งก่อน ให้มันแห้งปุ๊บ เราก็ไปขั้นตอนต่อไปคือการลงกระถาง ไปครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็ทาปูนไปแล้วเราก็ทิ้งเวลาให้มันแห้งสักหน่อยสิบห้านาทีประมาณ นะครับ แล้วก็ ระหว่างที่เรารอให้ปูนแห้งมาแนะนำ วัสดุปลูก ที่ผมใช้นะครับมีหนึ่งเลย มะพร้าวสับอันนี้แช่น้ำไว้สองวัน นะฮะแช่ไว้เลย แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำเหมือนกันแล้วก็อันนี้พีชมอสเพอร์ไลท์ ผสมกันนะครับแล้วว่าต้องการให้มัน ดินโป่งนะครับนี่นะครับแล้วเราก็ผสมเลยผสมไปให้มันโป่งเนี่ยเพอร์ไลท์นี่สำคัญนะครับ ทำให้ดินโป่ง โอเค เดี๋ยวเจอกันขั้นตอนต่อไปครับ นี่นะครับพอเราทาปูนแล้วรอจนปูนแห้งประมาณสิบห้านาทีนะครับเราจะไปแช่ นะครับ นี่นะครับน้ำยาเราผสมไปแล้วคือน้ำยา บี หนึ่ง เร่งรากกับ กันเชื้อราเราก็แช่ไว้อีกครึ่งชั่วโมง นะครับ แช่ไปเลย นี่ครับ ตอนนี้เราแช่จนได้เวลาแล้ว นะฮะครึ่งชั่วโมงอย่างที่บอก ก็เตรียม ปลูกเลย ก่อนอื่นเลยกระถางสิบนิ้วนะครับผมใช้อย่างใสเพราะว่า เวลา สักพักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมก็จะมาเช็ครากง่ายผมจะมาเช็คว่าเขารากเดินหรือเปล่านะครับส่วน วัสดุปลูกเราก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามากะมะพร้าวสับ นะครับลองไป ลองพื้นนะครับนิดหน่อยแล้วก็ใส่ เลย ใส่เลยนะครับ ใส่สักหน่อย โอเค ปึ๊บ ใส่ไปสักหน่อยแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับ ใส่ไปนิดนึง ใส่ไปนิดนึงออสโมโคสปุ๋ยสูตรสิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับ เผื่อรากก็ต้องการอาหารนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะนิดเดียว โรยรอบๆไว้หน่อยนิดเดียวพอครับแล้วก็ อย่างหนึ่งเป็นสารเคมีนะครับถ้าเกษตรกร ที่ปลูกพืช ไร้สารจะไม่ค่อยชอบแต่เรากันไว้ครับกลัวพวกแมลงที่มากับดิน นะครับสตาร์เกิลจีครับโรยไปครับ นิดหน่อยครับ กลัว พวกแมลงที่มากับดินที่เราซื้อมาครับ โรยไปครับไม่ต้องเยอะ มันจะกันพวกแมลงพวกหนอนกอพวกนี้ครับ นะครับแล้วก็นี่เอามาเราลงปลูกแล้วจัดราก จัดรากเขาหน่อยจัดรากเขาหน่อย รากเขาหน่อยว่ารากดีครับต้นนี้ ก็เจาะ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 นะครับเจาะนะครับจัดรากนะครับ เอาไว้ตรงกลางนะครับไว้ตรงกลาง ก็ใส่ ใส่ไปนะครับ ไปใส่ไปกดขอบขอบลงหน่อยให้ ต้นก็ตั้งได้ แต่ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องกดแน่นนะครับเอาแค่นี้ตึงมือพอ ครับ นิดนึงใส่ไป ใส่เข้าไปครับ โอเค โอเคครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปตั้งไว้ในที่แดดลำไร แดดลำไรก็คือไม่ให้โดนแสงโดยตรงครับ นะฮะสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็มาเช็ครากอีก นะครับเป็นนั้นว่า เจ้าฟลอริดาน้อยเราก็ได้ ลงกระถางไปที่เรียบร้อยก่อนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ช่องเราด้วยเพราะเราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับส่วนใครจะให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ นะครับอย่าลืมนะครับ วันนี้เรียบร้อยจากกันไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ